ตึกสตง.ถล่ม
ค่ะ
เรื่องช่วยเหลือเรื่องกู้ภัยเรื่องรื้อย้ายซากตึกเรื่องอะไรต่อมีอะไรก็ว่ากันไป
ต้องเดินหน้าต่อ
แต่วันนี้ยังไม่มีคำตอบเลยนะ
ว่า
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ ตึกมันถล่มลงมาในลักษณะอย่างนั้นมันเหมือนเค้กมันละลายตัวลงมาล่ะ
อืม
เหมือนเค้กก้อนโตๆมันละลายตัวมันลงมา
จากตึกสูงๆละลายลงมาทั้งแท่งเลย
มันถล่มลงมาตรงๆอ่ะ
เออ
มันถล่มมาตรงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยเห็นตึกถล่มด้วยอาการอย่างนี้กันมาก่อนนะโอเควันนี้ยังไม่มีคำตอบอย่างเป็นทางการว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้มันถล่ม
พังยุบหมดเลยอ่ะ ค่ะ
ภาพที่ปรากฏตรงหน้านะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตั้งข้อสังเกตไหมเอาคลิปมาดูกันอีกทีนะ
อ่ะ ที่ตึกถล่มลง
ภาพที่ปรากฏที่เราเห็นกันนะเราได้เห็น อาการของเสาทั้งเสาหลักและเสารองของตัวตึก
ทั้งแท่งอ่ะ
มันระเบิด
อืม
ขณะเดียวกันเราได้เห็น สภาพของห้องลิฟต์จะเรียกว่าปล่องลิฟต์จะเรียกว่าคอลิฟต์ก็ได้
อืม
เอาเป็นว่าห้องลิฟต์หรือปล่องลิฟต์ กับบันไดหนีไฟเนี่ยมันหัก
อืม
ซึ่งในแวดวงก่อสร้างเขาก็แปลกใจกันมากมีคำถามกันเยอะเพราะ
ค่ะ
ปล่องลิฟต์คอลิฟต์หรือจะเรียกว่าห้องลิฟต์กับบันไดหนีไฟมันจะเป็นอะไรที่แข็งแรงที่สุดภายในตึก
โครงสร้างส่วนที่ต้องแข็งแรงที่สุด
และ โดยการออกแบบการก่อสร้างเขาจะใช้ ช่องลิฟต์คอลิฟต์ปล่องลิฟต์แล้วแต่จะเรียกกับบันไดหนีไฟ เป็นตัวรับน้ำหนัก
จุดรับน้ำหนัก ของโครงสร้าง
เป็นตัวรับน้ำหนัก
อืม
เป็นตัวรับการถ่ายน้ำหนัก
ค่ะ
เป็นตัวรับโอน้ำหนัก
อืม
เป็นตัวค้ำยันเหมือนกระดูกสันหลังของไอ้ตัว
ของโครงสร้างใช่
ตึกทั้งหมดอะ แต่มันหักได้อย่างไรเสาทั้งหลักและทั้งรองของตัวตึกมันระเบิดได้อย่างไรแสดงว่ามันต้องมีแรงกดมหาศาล
ค่ะ
ที่ทำให้เหล็กเอาไม่อยู่ขณะเดียวกันไอ้ตัวคอนกรีตก็รับแรง
ไม่อยู่เหมือนกัน
ดังนั้น หนึ่ง
ก็เลยละลายตัวลงมาเลยทั้งตึก
การออกแบบก่อสร้าง คุณใส่ safety factor พอหรือไม่ดังนั้นอย่างที่สองที่ต้องคิดกันต่อก็คือวัสดุก่อสร้างโอเคไหมไม่ว่าจะเป็นเหล็กก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตที่คุณใช้
ปูน อืม
นะโอเคประมาณนั้นนะครับ วันนี้ 8:30 น.คุณอนุทินชาญวีรกูล จะไปรายงานท่านนายกจะไปรายงานนายกอิง รายงาน ผลการตรวจสอบ ตึกสตง.ที่มันถล่มลงมาแต่ผมก็เข้าใจว่าในรายงานเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้ฟันธงอะไรหรอก
หมายถึงวันนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ผมเชื่อว่ายังไม่ฟันธง เพราะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณอนุทินก็บอกกับสังคมผ่านสื่อบอกกับสังคมว่า
อืม ค่ะ อืม
ยังฟันธงไม่ได้สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้มันถล่มลงมาอย่างนั้น
อืม
ได้แต่ตั้งข้อสันนิษฐาน
ต้องใช้เวลา
มันยังมีข้อจำกัด
ค่ะ
เพราะไม่สามารถเข้าไปเก็บหลักฐานณที่เกิดเหตุมาตรวจพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะต้องการพื้นที่สำหรับการช่วยชีวิตคน ปฏิบัติการช่วยชีวิตคนจะให้ใครเข้าไปยุ่งเก็บหลักฐานอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะก็เลยยังไม่ได้เข้าไปเก็บ
ก็เข้าใจแต่ในเบื้องต้นคุณอนุทินบอกว่าอย่างแรกที่คิดเลย แบบก่อสร้างมีปัญหาหรือเปล่า
อืม
ปกติเนี่ย ไอ้ปล่องลิฟต์คอลิฟต์หรือห้องลิฟต์เนี่ยเขาจะอยู่กลางตึก เหมือนกระดูกสันหลังแต่ไอ้แบบก่อสร้างของไอ้ตึกสตง.นี่มันถล่มมันไปอยู่ด้านหลัง
อยู่กลางตึกเหมือนกระดูกรับน้ำหนัก ใช่
มันไปอยู่ค่อนไปทางด้านหลังของตึก
ค่ะ
หมายความว่าถ้ามีแรงเฉือนถ้ามีแรงกด
เออ
มีโอกาสที่ตึกมันจะบิดเมื่อตึกมันจะบิดเนี่ย
อืม
มันไม่มีตัวถ่ายน้ำหนักรับโอนน้ำหนัก ค้ำยันเอาไว้
เออ
ไม่มีกระดูกสันหลังไงมันตึกมันจะเกิดการบิดตัวได้ไง
เพราะมันไม่ได้อยู่ตรงกลางไง ใช่
แต่ในเบื้องต้นก็สันนิษฐานได้แค่นั้นเอง
ใช่แต่การวิเคราะห์ต้องใช้เวลาเรื่องของแบบเนี่ยคุณอนุทินบอกมันต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์อีกระยะหนึ่ง
แต่ภาคประชาชนเขาไม่รอเขาไปกันแล้วล่ะ
ค่ะ
ไปดูสิครับว่าไอ้ตึกถล่มเนี่ย มันมีประเด็นที่จะต้องพิจารณามีใครที่จะต้อง
เกี่ยวข้องรับผิดชอบ
ไปตรวจสอบ มีใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องบ้างไปดูกันสักนิดสิครับ
เริ่มจากทีละ step เลย
ต่อไปนี้คือ3จิ๊กซอว์ตึกสตง.ถล่ม
เริ่มจากเลยผู้ออกแบบเขาได้รับค่างานจากโปรเจกต์นี้73ล้านบาท บริษัทที่รับผิดชอบก็คือ Forum Architect กับ My Heart ประเทศไทยค่ะ
ฟอรัมอาร์คิเทคก็จะออกแบบในเชิงสถาปนิก
สถาปนิก
ขณะที่
My Heart
My Heart ประเทศไทยจะรับผิดชอบในเรื่องของการออกแบบในทางวิศวกรรม
ค่ะ
โอเคเขาร่วมกันรับงานคนออกแบบทางภูมิสถาปัตย์กับคนออกแบบทางด้านวิศวกรรมเขาต้องทำงานคู่กัน
ต้องคุยกันตลอด ใช่ค่ะ
ดังนั้นอย่างแรกต้องถามกันก่อนแบบก่อสร้างมีปัญหาไหม
จุดแรกนะต้องดูตรงนี้
คนใส่ safety factor ใส่ค่าความปลอดภัย
ไปครบไหม
ไปครบถ้วนไหม
ค่ะ
ทำไมคุณเอาตำแหน่งของ
ที่เป็นหัวใจ
บันไดหนีไฟเอาตำแหน่งของ คอลิฟต์ที่แข็งแรงที่สุดของตึกไปหยุดด้านท้ายเสี่ยงต่อการบิดตัวของตึกโอเคต้องมีคำอธิบายคุณจะออกแบบอย่างนั้นก็ได้แต่คุณใส่ค่าความปลอดภัย
คอริป ด้านหลัง
safety factor ก็พอหรือเปล่า
ระบบรับน้ำหนักอ่ะ ต้องมากเพียงพอ
จิ๊กซอว์ตัวที่2
ผู้ก่อสร้างค่างานในการก่อสร้างส่วนนี้นะคะวงเงินอยู่ที่ 2,136 ล้านบาทคนที่รับผิดชอบงานโดยตรงก็คือกิจการร่วมค้า ITD กับ CREC ก็คือพูดง่ายๆอิตาเลียนไทยกับ China Railway นั่นเองค่ะ
อิตาเลียนไทยกับไชน่าแรเวไปค้างหนี้ผู้รับเหมาช่วงบานตะไทย
ค่ะ เขามาทวง
มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุอีกหนึ่งปัจจัยที่น่าเสียวไส้ที่จะเป็นเหตุที่ทำให้มาตรฐานการก่อสร้างมัน
ค่ะ
drop ลงหรือเปล่า
หรือเปล่านะ
จิ๊กซอว์ที่3
ผู้ควบคุมงานค่างานตรงนี้อยู่ที่74ล้านบาทกิจการร่วมค้านะคะ PKW ก็คือ PN Synchronize กับบริษัทบอและสหายและ KP Consultant